Well, we call it David. It was always there, at least nobody remember how it appeared. It's blind, but also try to not make any noise, just do your job.
ช่วยได้มา ฮัลโหล
I hear.
เฮ้ สวัสดีเราอยู่ในเกม David SY นะครับผม SY หรือ SY หรืออะไรสักอย่างแหละ ให้ Google อ่านแล้วกัน
David is blind.
David S Y ใช่ป่ะ
David is blind.
โอเค David S Y ไอ้เหี้ยแค่ชื่อเกมกูก็สะกดผิดละ <laughs> โอเค เป็นเกมแนว พูดไงดีอะ <laughs> มันไม่รู้ตัวเกมจริงๆ โอเค เดวิดจะไม่เห็นคุณนะครับผม เดวิดเขาไม่เห็นคุณเพราะเขาตาบอดนะครับผม เอ้ย เขาตาบอดเขาก็จะไม่เห็นคุณเพียงแค่ทำงานของคุณไปแล้วก็กลับบ้านเมื่อเสร็จงาน แต่อาจพยายามไม่ส่งเสียงดัง เพราะเดวิดสามารถมาหาคุณได้ ก็คือ ห้ามส่งเสียงดัง ส่งเสียงดังไปปุ๊บแม่งมาเลย โอ้ชิบหายแล้ว ชิบหาย โอเค ฮัลโหล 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 พยายามทำไมไม่ค่อย
Hey, hello? Hey, sorry if I woke you up, but our loader employee didn't come today, so you will have to do his job. Don't worry about that. There are just few boxes which you need to unpack, and then you can go home earlier. It's not hard. Just take the walkie-talkie with you, and I will help.
ฮัลโหล มีใครดูดูไหม กูได้ยินเสียงสะท้อน โคตรเกลียดเลย
So, take a box in the delivery area and bring it to the dedicated storage rack. Everything is simple, but, remember that there is a thing, well, we call it David. It was always there, at least nobody remember how it appeared. It's blind, but also try to not make any noise, just do your job.
ช่วยได้มา ฮัลโหล
I hear.
I am looking for you. What was that?
อุ้ย
Please don't hide.
พิซซ่า โอเคโอเคโอเค
Where are you?
ฮัลโหล
I am looking for you.
Fuck.
Please don't hide. I hear. What was that?
Where are you?
Fuck you.
I am looking for you.
อ่าฮะ
I'm here.
All right. Good job now. You can leave. Just take the keys in your workroom.
เออ โอ้ เชี่ย เหนื่อย ไอ้ตาย เอาจริงๆนะ กูเกลียด เสียงสะท้อนของตัวเอง โอเคผมเกลียดเสียงสะท้อนของตัวเองซึ่ง ไอ้เหี้ยโคตรดังเลย คือเกมไม่ได้ยินเสียงสะท้อนตัวเองด้วยโคตรเหี้ยเลย เหี้ยมาก โอเค ขอไปปรับตั้งค่าเสียงก่อนแป๊บหนึ่งนะคือมันดังมาก เพราะว่าผมจูนเสียงค่อนข้างจะดังมากๆจูนเสียงดังมากเลยนะเอาจริง เพื่อแบบให้เสียงการพูดของตัวเองในคลิปมันจะได้ดังใช่ไหมล่ะแต่ตอนนี้เราต้องไปปรับจูนใหม่ <laughs> โอเค ลบไฟล์โอเค มันก็จะเงียบๆมากมากเลยแหละมั้ง คิดว่างานนั้น โอเค เริ่ม เอ้า
You know what? You did the job too good. I think I can just let you go. Other people didn't survive, David. So, I think you'll need to stay here. David also needs to eat.
อ้าว แล้วกูจะไปยังไงอ๋อ ใช้เวลา7 นาที ผมอยากรู้ว่ามันจะไปประตูอีกอันนึงได้ไหม แกส่งสายนะ แกส่งสาย อันนี้ อะไรก็ไม่รู้ โอเค มา ได้ยินเสียงสะท้อนตัวเองแล้วแม่งโคตรปวดใจเลย
Hello? Hey, sorry if I woke you up, but our loader employee didn't come today, so you will have to do his job. Don't worry about that. There are just few boxes which you need to unpack, and then you can go home earlier. It's not hard. Just take the walkie-talkie with you, and I will help.
โอเค เราจะไป อีประตูนึง ประตูทางโน้น
So, take a box in the delivery area and bring it to the dedicated storage rack. Everything is simple, but remember that there is a thing, well, we call it David. It was always there, at least nobody remember how it appeared. It's blind, but also try to not make any noise, just do your job.
อ๋อเหรอ
I'm looking for you.
เช้าอ่ะ โอเค
Where are you?
มา โอเค โอเคก็ถือว่า เรารู้ฉาก jump scare ของเกมนี้แล้วคือเกมนี้เขาบอกว่าใช้เวลา10นาทีถึง15นาทีใช่ไหม ซึ่งผมใช้เวลาแค่7นาทีในการเล่นนะ <laughs> ไม่รวมกับไอ้ที่ตัวเองพูดมากเลยนะ คือเกมนี้ก็ค่อนข้างจะรับเสียงได้ดีมากเอ้ยได้ดีอยู่นะคือประมาณคล้ายๆเกมที่มันต้องเดินไปให้ ครบเวลากำหนดแล้วก็ห้ามพูดห้ามส่งเสียงดังอะไรประมาณนั้นใช่ไหมล่ะ เกมนี้ก็เหมือนกัน ก็คือห้ามพูด ซึ่งค่า ต่อให้เราไม่พูดมันก็ตามเราอยู่ดีค่ะ มันจะเกิด มีเสียงขึ้นมาอย่างเช่นก้องแก้งเสียงเหล็กเสียงกล่องอะไรพวกเนี้ยมันเป็นเสียงแบบธรรมชาติธรรมชาติอะ แต่มันมักจะอยู่ใกล้ๆเราเสียงพวกนั้นคือเสียงแบบอยู่ดีปุ๊บเราไม่ได้เดินชนเหล็กไม่ได้ยินเสียงปิ้ง <laughs> มันกีก็มาใช่ปะ หรือบางทีเราไม่ได้เดินชนกล่องก็ได้ยินเสียง จึก มันก็เดินมาอยู่ดี ซึ่งเอาจริงๆเป็นเกมที่ ดีเลยนะเอาจริงๆดีมากเลยนะเกมเนี้ย โอเค อย่ารู้ว่าแต่ละคนใช้เวลากี่นาทีกันนะครับผมใช้เวลา7นาทีกว่าๆเนาะ โอเคก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าใครชอบก็ฝากกด like กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม เอาจริงๆไอ้ผีตัวนี้ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะ แต่ มันดูกดดันนิดนึงตรงที่ว่ามันเดินโคตรไวเลยนะเอาจริงๆแต่ก็เรารู้ทริคของมันอ่ะมันก็เล่นง่ายมากไม่ง่ายมากๆเลยนะครับผม ถ้าเราใช้เสียงเป็นนะโอเค ก็ขอตัวก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับผมใครชอบก็ฝากกด like กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะในเกมถัดไปนะครับผมบ๊ายบาย เป็นไงฉากตอนแกน่ากลัวปะ